Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอนเลยนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ อ่า วันนี้นะคะ เป็นการเข้าหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ แล้วนะคะ Unit one Lesson four นะคะ What is it? What is it? เด็กๆ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ มันแปลว่าอะไรอ่ะ มันคืออะไรนะ รู้จักไหมเอ่ย บางคนอาจจะคุ้นชิน บางคนอาจจะยังไม่คุ้นนะคะ อ่ะ What is it เนี่ย เดี๋ยวครูจะบอกนะ ว่ามันแปลว่าอะไร เอาไว้ใช้ถามหรือใช้เกี่ยวกับอะไรเนาะะเรามาเข้าเรื่องที่หนังสือกันก่อนนะคะอ่ะเด็กๆคะ หนูเอาหนังสือ English Chest Student Book ขึ้นมาเลย เปิดไปที่หน้า สามสิบ ค่ะ อันนี้เป็น word chest นะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์เนาะ Part A listen and number Part A listen and number listen คือฟังนะคะ ฟังและใส่ตัวเลขนะคะ อ่ะ อันแรกนะ ตัวแรกคือ รูปดอกไม้ ดอกไม้ภาษาอังกฤษคือ flower flower F L O W E R flower แปลว่าดอกไม้นะคะ อันที่สองค่ะ ต้นใหญ่ๆ ก็คือต้นไม้ ต้นไม้ภาษาอังกฤษอะไรเอ่ย tree tree T R E E tree แปลว่าต้นไม้นะคะ ต่อไปค่ะเมียวเมียวก็คือแมวเนาะ แมวภาษาอังกฤษคือ cat cat C A T cat นะคะ แปลว่าแมวเนาะ อันต่อไปค่ะ เวลาเจอก็ต้องแกล้งตายก็คือหมีใช่ไหมนะคะ หมีภาษาอังกฤษคือ bear bear B E A R bear แปลว่าหมีนะคะ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายห้องห้องก็คือน้องหมานั่นเอง หรือสุนัขนะคะ D O G dog dog ก็คือสุนัขนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะให้เราฟังเนาะว่าแต่ละข้อใส่เลขอะไร แต่ข้อหนึ่งเขาใส่มาให้เราแล้วใช่ไหม ข้อหนึ่งใส่
Lesson four. What is it? Track sixteen. Word Chest. Page thirty. A. Listen and number. Number one.
Tree. It's a tree.
Number two. Cat. It's a cat. Number three.
Bear. It's a bear.
Number four. Dog. It's a dog.
Number five.
Flower. It's a flower.
อ่า เด็กๆทันไหมคะ เดี๋ยวให้ฟังอีกหนึ่งรอบค่ะ
Lesson four. What is it? Track sixteen. Word Chest. Page thirty. A. Listen and number. Number one.
Tree. It's a tree.
Number two. Cat. It's a cat. Number three.
Bear. It's a bear.
Number four. Dog. It's a dog. Number five.
Flower. It's a flower.
อ่า เด็กๆคะ ฟังเป็นไงบ้างคะ ทันไหมอ่ะ ข้อที่สองคือ cat is a cat นะคะ แมว มันคือแมวนั่นเองเนาะ อ่า ต่อไป number three ข้อสามค่ะ ข้อสามคือตัว bear is a bear นะคะ ก็คือหมี มันคือหมีนะคะ number four number four คืออะไรเอ่ย เหลือ flower กับ dog number four คือ dog is a dog ก็คือหมา มันคือหมานะคะ and last one number five อันสุดท้ายคือ flower is a flower นะคะ ใครถูกคะเข้ามายกมือ เย้ เก่งมากเลยนะคะแปลว่าเราฟังภาษาอังกฤษได้ยอดเยี่ยมมากเลยเนาะ อ่า มาดูค่ะ language chess นะคะ เป็นการใช้ภาษาเพื่อสนทนากันเนาะ Part B ask and answer ask and answer ask แปลว่า ถามและตอบนะคะ ถามและตอบเนาะ ก่อนหน้านี้ครูยังไม่ได้บอกความหมายของ what is it เลยใช่ไหม what is it ตรงเนี้ย มาดูรูปแรกนะคะ เด็กผู้ชายถามเด็กผู้หญิงคนนี้ว่า เด็กผู้หญิงนี้ถือดอกไม้นะ ถามว่า what is it เด็กๆอ่านพร้อมกันนะ what is it what is it เอาไว้ถามว่ามันคืออะไรอ่ะ สิ่งนั้นมันคืออะไรนะคะ เขาอยากรู้ว่ามันคืออะไรเนาะ เด็กผู้หญิงที่ถือดอกไม้ว่า it's a flower it's a flower แปลว่ามันคือดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ a ก็คือหนึ่งแทน one ก็ได้นะ ใช้ a ต่อไปข้อสองค่ะ เด็กผู้ชายอุ้มน้องเหมียวเนาะ เด็กผู้หญิงถามว่า what is it what is it แปลว่ามันคืออะไรนะนะคะ มันคืออะไรนะที่เด็กผู้ชายอุ้มอยู่ เด็กผู้ชายบอกว่า it's a cat it's a cat แปลว่ามันคือแมวนะคะ อ่ะ สังเกตนะคะ เนี่ยนะ it's is นะคะ is เป็นรูปย่อของ it is นะ is จะเสียงสั้นกว่าอันนี้ เราสามารถใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆ ถ้าเราใช้ is ก็ใช้ is ไปเลยนะ ต้องเสียงต้องออกเสียง s ด้วยนะ แต่ถ้าใช้ it is ก็เป็น it is สองพยางค์เนาะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมันแปลว่ามันคือมันเป็นนะคะ อ่า เมื่อกี้นะคะเราเจอการใช้ประโยคสนทนา what it is ไปแล้ว เรามารู้จักกันหน่อยว่ามันใช้เพื่ออะไรนะคะ What is it มันแปลว่ามันคืออะไร ใช้ถามถึงสิ่งของคนและสิ่งของคนสัตว์ เอ้ยเอาไปถามสิ่งของสัตว์หรือสิ่งที่เราอยากรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะคะ What it is แปลว่ามันคืออะไร แล้ว what what คำเดียว W H A T what แปลว่าอะไรนะคะ is เนี่ยคำนี้เจอเยอะเราเจอบ่อยแล้ว is แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ it it แปลว่ามันเนาะสามคำนี้รวมกันเป็น what is it แปลว่ามันคืออะไร ใช้ถามถึงสิ่งของนะคะ ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรเราอยากรู้นั่นเองอ่ะเรารู้ประโยคคำถามแล้วต่อไปเป็นประโยคคำตอบนะคะ ถามด้วย what is it มันจะเป็นการตอบทวนนะ อันนี้ถามว่า what is it ก็ตอบเป็น it is a นะคะ it is a นะ it is a ตามด้วยสิ่งของ แปลว่ามันคือสิ่งของตามด้วยชื่อสิ่งของ อย่างเช่น it is a tree มันคือต้นไม้ หรือ it หรือ it's a tree นะคะ เห็นไหมครูใช้สองแบบคือรูปเต็มเป็น it is a tree รูปย่อเป็น it's a tree เนาะ it เมื่อกี้เมื่อกี้เจอแล้ว it แปลว่ามันนะคะ is แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ a แปลว่าหนึ่งที่มีหนึ่งอัน และตามด้วยสิ่งของนั่นเองนะ อ่าเด็กๆคะ เอา workbook ขึ้นมาเปิดไปที่หน้า สิบแปด นะคะ part A เขาบอกว่า trace and write trace and write นะคะ ข้อหนึ่งเป็นรูปน้องแมว เขาเขียนว่า cat มาให้แล้วนะคะ C A T cat โน้ตเขียน cat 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 ไปเลยสามคำนะ อย่าลืมนะคะ ที่เขาเขียนมาให้แล้วหนูเขียนทับตามรอยของเขาไปเลยนะคะ อันที่สองรูปน้องหมา น้องหมาภาษาอังกฤษคือ dog dog D O G dog ก็ใส่ dog dog ไปนะคะ ง่ายๆนะเด็กๆ เนาะเด็กๆรู้แล้วแหละว่าต้องทำยังไงเนาะ ส่วนข้อสามค่ะ เป็นน้องหมี น้องหมีภาษาอังกฤษคือ bear bear B E A R bear แปลว่าหมี ก็ใส่ bear bear นะคะ อ่า ต่อไปเป็น part B นะคะ trace and say trace and say trace ก็คือให้เขียนตามรอย อ่ะ คุณครูให้เราเขียนตามรอยในกล่องข้อความทั้งหมด สี่ อันนะคะ อันนี้พอเราเขียนตามรอยเสร็จเราจะมาอ่านกันเนาะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันว่าแต่ละข้อเขาพูดคุยถึงอะไรนะคะ อ่ะ มาดูข้อหนึ่งค่ะ อันนี้เหมือนในหนังสือเลยเนาะ มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงถือดอกไม้ เด็กผู้ชายต้องถามถึงดอกไม้แน่นอนนะคะ อ่ะ เด็กผู้ชายในวงกลม เขาพูดว่าอะไรนะ เด็กอ่านพร้อมกันนะ What is it? What is it? แปลว่ามันคืออะไรนะนะคะ เด็กผู้หญิงเลยตอบว่า It's a flower. It's a flower. มันคือดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ อ่า ข้อสองนี่เด็กผู้ชายถือว่าวนะคะ คำศัพท์ใหม่ของเราเลยเนาะ เด็กผู้หญิงเลยบอกว่า What is it? What is it? แปลว่ามันคืออะไรนะ เด็กผู้ชายบอกว่า It's a kite. It's a kite. มันคือว่าวนะคะ ว่าวหนึ่งตัวนะคะ อ่า เด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูนะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ เราเรียนของ Unit one Lesson four เป็นครั้งแรกเนาะ เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เป็นหน่วยการเรียนรู้ใหม่เนาะ อันนี้จะกินจะเป็นเกี่ยวกับว่าถามถึงสิ่งของนะคะ ว่าสิ่งนั้นคืออะไรนั่นเองเนาะ หากไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามที่ไลน์ส่วนตัวของครูแอมได้เลยนะคะ ทำทำเสร็จหน้าสิบแปดแล้วถ่ายรูปส่งที่ไลน์ส่วนตัวครูแอมชื่อ Power Am เนาะ Thank you for listening ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจเรียนนะคะ Take care of yourself ดูแลตัวเอง กินร้อนช้อนกลางล้างมือ สวมแมสก่อนออกจากบ้านด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ